นี่นะเป็นชุดตัวของ body 125R นะครับหน้ากงหน้ากากสายไฟแล้วก็ชุดเรือนไมล์นะครับแล้วก็เก่าๆมานะฮะ นี่ลูกค้าส่งมาทำอะไรส่งมาให้ ใส่เรือนไมล์ไฟเลี้ยวบังลมนะครับตัวนี้เขาเอาชุดขอชุด body เดิมเสื้อล่างนะชุดเสื้อล่างเดิมอ่ะพอเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรป๊าดนี่นะครับพอเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมนะชุดเรือนไมล์ด้านในนะครับลูกค้าเอาจากทางร้านนะครับผมแล้วก็มันเป็นไมล์ส้มแล้วเราก็แปลงเป็นไมล์ฟ้าให้นะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่แปลงเป็นไมล์ฟ้าแล้วแต่ชุดเรือนไมล์ส้มนะตัวนี้เป็นชุดเรือนไมล์ส้มคาบูนะแล้วทีนี้ด้านหลังล่ะเขาก็ใช้ชุดเดิมของเขาที่เขาส่งมาให้อยู่ในหน้ากากนะครับมันมาเหลืองมากเราก็ขัดทำความสะอาดได้แค่เท่านี้นะเฮียนะครับผมขอรูเล็กหน่อยก็จัดให้นะครับนี่ประมาณนี้แล้วแต่นะครับใครต้องการรูใหญ่ถอดง่ายรูเล็กถอดยากก็แล้วแต่ตามใจนะครับก็จะจัดให้หมดนะครับแต่ส่วนใหญ่เฮียจะจัดรูเล็กให้นะครับเพื่อความสวยงามนะแต่มันก็อาจจะเสียบยากนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับรูเสียบเรือนไมล์เห็นปะมันตัดพอดีแบบนี้แล้วมันสวยงามนะครับฝุ่นก็เข้าน้อยนะน้องชายด้านหลังเหมือนเดิมเราอุดให้เหมือนเดิมนะครับส่วนด้านหน้าปุ๊บกรอบชุดหน้าตรงนี้นะครับแท้นะครับผมนะเป็นแบบนี้นะครับนี่เราแปลงแล้วแล้วตอนนี้จะเป็นมิติใหม่ขึ้นชุดตรงนี้เฮียจะไม่ได้ตัดเล็กแล้วทุกทีเฮียจะตัดเล็กนะครับทีนี้เฮียให้มันมีมิติขึ้นอีกนะครับจะเอาให้มันกว้างขึ้นนะครับเพื่อปิดช่วงโบตรงนี้นะครับนี่แต่พอมันใส่เข้าไปในกับชุดหน้ากาก body R ปึ๊บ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 ตรงนี้แล้วมันก็จะสวยนะครับเราจะทำให้มันโบน้อยที่สุดนะครับทำให้มันเหมือนมาจากศูนย์มากที่สุดนะน้องชายเป็นแบบนี้ด้านล่างเราไม่ได้ตัดอะไรเลยนะเราตัดแค่ด้านในแต่กระจกใสตรงนี้เราไม่ได้ตัดนะครับเห็นไหมเอ่ยครอบได้สนิทเป๊ะเหมือนเดิมนะครับตัวล็อกลงเป๊ะตัวล็อกลงเป๊ะไม่มีอ้าไม่มีปิดหลอกนะครับ นะเราทำจริงนะครับก็เป็นแบบนี้นะด้านหลังอุดให้สวยงาม นะประมาณแบบนี้นะครับตอนนี้ก็เยอะอยู่ก็หลายคิวอยู่นะครับก็ค่อยๆทำไปเนาะนะสไตล์แบบนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดด้วยนะครับไลค์ด้วยนะครับนะนี่เป็นแบบนี้นะครับน้องชาย นี่นะครับเฮียเอามาใส่แล้วนะครับตัวไมฟ้านะครับลองเอามาใส่ใน body ชิ้นดำดูนะฮะนะก็สวยใช่ย่อยเอาเรื่องเลยนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะฮะเฮียก็ได้ลงตัวไมส้มไปเนาะว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ไฉไลเท่ากับตัวไมฟ้าเท่าไหร่นะครับก็จริงนะไมฟ้าสวยกว่านะครับตัวนี้นะครับเป็นไมส้มแปลงเป็นฟ้านะครับแผ่นเทียบเบิกนะครับมันก็ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็แผ่นก๊อปนี่แหละนะฮะแต่มันเป็นสีฟ้าสว่างไงเฮียว่ามันสวยดีนะสวยกว่าของแท้เบิกอีกนะอ่ะก็แล้วแต่ละกันนะทีนี้เราก็แปลงเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับแล้วเราก็มาใส่ในชุด body ชุดชิ้นดำนะครับในตัวเว็บ 125R นะครับเป็นไงครับน้องชายนะครับแล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกนะครับเราทำเป็นมิติใหม่ชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับเป็นไงครับ นะ เราก็พยายามถ่ายให้ดูเฮ้ยมีตำหนิตรงไหนบ้างไหมนะครับนะเป็นแบบนี้นะครับนะแน่นเหมือนเดิมนะส่วนด้านหลังก็อุดกันฝุ่นเหมือนเดิมนะก็ทำให้เนียบที่สุดนะครับทุกคนนะครับนะก็ฝากเรียแบบนี้นะครับนะฝากติดตามด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดหัวใจด้วยนะครับไม่เคยขอเลยนะน้องชายไปละขอบคุณครับ